สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมอสบาร์เบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวกรรไกรนะครับที่ผมสั่งมานะครับเผื่อมีปัญหาเดี๋ยวผมจะได้ส่งเคลมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาในราคาครึ่งพันนะครับก็ทั้งคู่เลยรวมกันเป็น 1,000 บาทก็มาอยู่ในลักษณะนี้นะครับไม่มีซองนะครับท่านผู้ชมครับแม่พระเจ้าให้ตายเถอะดูนี่สิ แกะออกนะครับอย่าบอกนะเว้ยว่าเบี้ยวห้ามเบี้ยวนะครับคือกรรไกรจริงๆเนี่ยเขาห้ามโยนหรือว่าห้ามตกพื้นนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นสแตนเลสนะครับแล้วเวลาการลับคมรับอะไรมาเนี่ยมันต้องแบบดูองศาในการลับคมนะครับเผื่อบางทีเนี่ยลับคมไม่คมนะครับท่านผู้ชมครับใส่ซองมาแบบนี้ก็โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะดูนี่สิครับแม่ต้องเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยพระเจ้าแกะยากแกะเย็นจริงๆต้องลองทดสอบความคมนะครับตั้งแต่คลิปก่อนนะผมก็ยังไม่ได้ทดสอบความคมให้ทุกคนได้รับชมนะครับแกะยากมันแกะเย็นจริงๆโอ้ยยากแท้ยังวะโอเคได้มาแล้วนะครับทั้งหมดนี้เป็นของ TONI&GUY นะครับ TONI&GUY ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าผมติดใจแบรนด์นี้นะครับ TONI&GUY นะครับดูนี่สิครับท่านผู้ชมครับแม่พระเจ้าดูนี่สิ คู่นี้ก็เป็นคู่ TONI&GUY นะครับทั้งกรรไกรตัดและกรรไกรฟันปลานะครับแกะกล่องรีวิวกันเลยนะครับโอ้พระเจ้าสวยงามจริงๆตัวนี้เป็นตัวปรับฟันโดยหมุนตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นแบบขันนะครับ โอ้เงียบนะครับ เสียงเงียบมากนะครับตอนตัด TONI&GUY นะครับตรงนี้เป็นเพชรนะครับแต่เป็นเพชรปลอม
เพชรปลอม
นะครับ น่าจะไม่มี ความเสียหายอะไรเนาะน่าจะไม่มีความเสียหายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกรรไกรฟันปลาตรงนี้ ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีความเสียหายอะไรเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับผมสั่งมา2คู่นะครับตัวนี้ก็เป็นกรรไกรของ TONI&GUY เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรูปแบบในคล้ายๆแบบแต่งแบบ handmade นะครับให้มันมีลวดลายที่มันสวยงามนะครับเราต้องลองดูว่าคมแค่ไหน นะครับจับดูอย่างเงี้ยก็คมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับผมก็ดูเช็คดูนะครับเผื่อมันมีความเสียหายอะไรนะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีกล่องมาให้ด้วยนะครับโอเค ทดสอบดูโอ้โหคมอย่างคมเลยเว้ยถูไปอย่างนี้บาดแน่นอนนะครับเอามาอย่างเงี้ยแล้วถูไปอย่างเงี้ยคือเลือดกระจุยเลยโอ้โหอย่างโหดอะดูแล้วนะครับคมมากครับโอ้โหพระเจ้าให้ตายเถอะทำไมมันมีความคมที่อะไรแบบนี้สวยงามมากสวยงามสวยงามให้ดูทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้แค่แกะกล่องรีวิวเฉยๆนะครับรีวิวให้ดูนะครับเผื่อมีความเสียหายอะไรดูแล้วก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีซองไม่มีกล่องมาให้นะก็คือใส่มาอย่างนี้เลยนะผมยิ่งกลัวแบบขนส่งนะครับเวลาเขาส่งเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับ สวยงามถือว่าใช้งานน่าจะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ขั้นตอนการใช้งานคมแค่ไหนนะครับ ในราคานี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงหรืออยากจะได้กรรไกรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเผื่อผมมีโอกาสได้มาแจกนะท่านผู้ชมครับแน่สุดยอดไปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ช่องมอสบาร์เบอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you.